ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดียามเช้านะครับผม เพื่อนๆและ FC ที่รักทุกท่านนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาดูลอบ เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยนะครับ มาดูที่ว่าวันนี้เราจะมีผลงานกันไหมครับผม จะมีตัวติดให้เราไหมสำหรับลอบดักปลาแล้วก็แยงนะครับผม ไปครับเพื่อนๆตามไปดูกันเลยครับผม ชมบรรยากาศยามเช้าก่อนนะครับ ครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ เช้านี้ไม่มีหมอกนะเพื่อนไม่มีหมอกแต่มีน้ำค้างนิดหน่อยนะครับ ข้าวก็ล้ม ระเนระนาดแล้วครับเหลืองใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับข้าว ครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ บรรยากาศสวยๆนะเพื่อนอากาศที่สุดแสนจะบริสุทธิ์นะครับ บ้านนอกบ้านนาของเรานะครับผม สวยจริงๆครับเพื่อนๆ ข้าวเหลืองเต็มท้องทุ่งนาแล้วนะครับ ไปครับดูลอบของเราดีกว่าครับ ดูซิวันนี้เราจะได้ตัวไหม นี่ครับเพื่อนๆอัปเดตหลุมปลาโจรนะครับตอนนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่าน้ำมันยังท่วมอยู่นะ เดี๋ยวรอน้ำลดกว่านี้อีกนะครับผม พอน้ำลดกว่านี้มันก็จะไม่ซึมเข้าในหลุมแล้วนะครับ ก็ ไว้ติดตามดูนะครับว่าหลุมปลาโจรเราจะมีผลงานให้ดูกันหรือเปล่า รออีกสักพักใหญ่ๆครับรอน้ำลดก่อนนะครับ ไปครับดูรอบหลังแรกกันเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆรอบหลังแรกของเราน้ำก็ยังท่วมอยู่นะครับ ดูซิมีผลงานไหม มีตัวติดรอบหรือเปล่า โอ้ว่างเปล่าครับไม่มีครับ ไม่มีปลาติดเลยนะครับสำหรับรอบไปครับ ต่อไปก็ดูแยงนะครับผม ดูแยงซิดูแยงซิจะมีตัวไหม ไม่มีปลาขึ้นในแยงเลยครับไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า เนี่ยครับปลามันยังขึ้นอยู่ เต็มไปหมดเลยครับแต่ยังไม่เข้าแยงครับ ไปครับดูเลยครับ ขออย่าตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับผม ดูกันเลย มีตัวไหมมีตัวไหม ไม่ติดเลยครับเพื่อนๆ ปลาไม่เข้าแยงแล้วครับวันนี้ มีไม่กี่ตัว เอาครับทิ้งไว้ก่อนครับ ไว้ดูช่วงเย็น ไม่มีตัวนะครับเพื่อนๆ ครับแห้วมา2จุดแล้วนะครับ รอบหนึ่งหลังแล้วก็แยงนะครับไม่มีตัว ไปครับดูรอบหลังต่อไป เดี๋ยวรอบอีก3หลังนะครับผมเพื่อน ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า แต่เมื่อคืนฝนตกนะครับเมื่อคืนฝนตกแต่ตกไม่หนักเท่าไหร่ จริงๆคิดว่าปลาน่าจะเข้ารอบเข้าแยงนะครับวันนี้ หลังฝนตก ปรากฏว่าแห้วมา2แล้วครับ เหลือให้ลุ้นอีก3ตามต่อครับเพื่อนๆตามต่อ ถึงแล้วครับรอบจุดที่2ของเรานะครับ เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะครับเพื่อนๆ โอ้เงียบเงียบ เงียบอย่างนี้สงสัยไม่มีตัว อ้าวมีปลาดุกติดตัวหนึ่งครับเพื่อนๆ ปลาดุกติดรอบตัวหนึ่ง ตั้งกล้องกันครับ ปลาครับเก็บปลา ได้หนึ่งตัวก็ยังดีนะเพื่อน พอได้อยู่ได้กินไป ขยะเต็มหน้ารอบเลย เนี่ยครับเพื่อนปลาดุกหนึ่งตัว ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหม เก็บปลากันครับ หาอยู่หากินกันไปนะเพื่อนๆหาบ้างซื้อบ้างนะครับ ไม่ได้ซื้อทุกอย่างนะครับผม ปูปลาก็พอหาได้กินอยู่ เรียบร้อยครับ ไปหลังต่อไปกันเลย ปลาดุกหนึ่งตัว สำหรับหลังนี้ นี่ครับเพื่อนๆปลาดุกหนึ่งตัว ไปครับหลังต่อไปครับ หลังนี้จะยกดูก่อนนะเพื่อนว่าจะมีตัวไหม หลังนี้ไม่มีตัวนะครับไม่ติด ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับไปหลังต่อไปครับเพื่อนๆ รู้สึกน้ำมันยังเยอะอยู่นะผมว่า เนี่ยน้ำเยอะแบบนี้ปลาไม่ค่อยจะเข้ารอบเข้าไอ้นี่นะครับ ไปดูครับมีตัวไหม เงียบเลยนะครับไม่ได้ยินเสียงปลาดิ้นในรอบเลย ไม่มีอีกเช่นเคยครับผม แห้วครับแห้วเพื่อนแห้ว ลอบก็ไม่ทำงานนะครับ คือได้ยินเสียงปลาขึ้นอยู่ในทุ่งนาไหมครับ ตุ่มต่ำตุ่มต่ำในทุ่งนาเลยครับปลายังไม่เข้ารอบเข้าใส่เลย แห้วซะแล้วเราวันนี้ ไม่ได้ปลาก็ไม่เป็นไรครับออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ตามทุ่งนานะครับ บรรยากาศสวยๆสดชื่นสดชื่น ตะวันก็ขึ้นแล้ว เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับ ครับผมเพื่อนๆก็สรุป ผลงานเช้านี้ ครับปลาดุกหนึ่งตัว ปลาไม่ได้เลยครับเพื่อน ปลาไม่เข้ารอบไม่เข้าแยงเลยครับ ครับก็ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่ จะได้รับแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆของทางช่องของเราต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ